ข่าวดีมาก เยียวยาเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์เช็กบัญชีด่วน เงินงวดสองเข้าแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ผู้ได้รับสิทธิ์โปรดตรวจสอบบัญชี เนื่องจากธกสโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เดือนที่สองให้แล้ว ขณะที่ชาวสวนยางขอบคุณรัฐบาลที่ให้โอกาสได้รับเงินด้วย ความคืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้น จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนายสุนทร เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย กล่าวว่าเกษตรกรชาวสวนยางขอบคุณรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรี ที่ดูแลเอาใจใส่พี่น้องชาวสวนยางทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มคนกรีดยาง และชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ผู้ด้อยโอกาสที่สุดให้ได้รับเงินเยียวยา เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของครอบครัวในยามวิกฤตเช่นนี้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพูจำนวน สามแสน ราย สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อนุมัติกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมคือ กลุ่มเกษตรกรผู้ด้อยโอกาส และยังไม่สามารถเข้าร่วมโครงการสร้างพื้นฐานด้านเกษตรกรจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม ราย ซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่มีทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยจำนวน หกหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ ราย และเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกรอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย ดังนั้นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทยจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ราย แบ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย และเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ สามแสนสามหมื่นเก้า พันสองร้อยหกสิบ ราย ได้รับการเยียวยาจากผลกระทบ Covid-19 ในครั้งนี้ทั่วหน้า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายกษาเงินดวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดเผยว่า ธกส พร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัส Covid-19 ตามมติคณะรัฐมนตรีในเดือนที่สองในเดือนมิถุนายนนี้คนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นต้นไป ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ